ตรงนั้นต้องลงต้องหนีให้หมด
ตายแล้ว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 
อุ้ยหมดตรงนั้นต้องลงต้องหนีให้หมด
โอ้ ตายแล้ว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 
ต้องหนีให้หมดต้องหนีให้หมดรถคันนั้น
โอ้ ยรถเก๋งรถคันนั้นน่ะรถคันนั้นไม่ได้ถอย
โอ้ยรถคันนั้นถอยไม่ทันอ่ะ
แล้วทำไมไม่ถอยอะน่ะ
ถอยไม่ทัน
ก่อสร้างเหรอของอะไรฮะ ไม่ใช่รถที่แบบคนเดินทาง รถของก่อสร้างเหรอ
อุ้ยเดี๋ยวจะลงไปนะน่ะรถคันนั้นน่ะ
ของไทยของไทย
อ่า
โอ้แต่มัน
หนูกลัวมันจะยุบนะน่ะ
ยังถล่มอยู่
มันยังลงอยู่นั่นอ่ะ
แล้วทำไมไม่ถอยนะ
ทำไมไม่ถอยตอนนั้นเนาะ
ถอยไม่ได้คนไม่กล้าขึ้นนะ คนไม่กล้าขึ้นไปขับ
เอียงละ
โอ้ยข่าวใหญ่เลยทีเนี้ย
ฮัลโหล นี่มาฝั่งพี่เป๋
เราด้วยเราด้วย
พี่เป๋